ผมแจ็คแซ่ล้อนะ
ครับ
ครับพี่ได้ดูคลิปไอ้ด่าน ข้างเลียบมอเตอร์เวย์ยังของธัญญา
ดูเมื่อวานครับ
ใช่ชุดเดียวกันกับที่พี่โดนไหม
ใช่ครับ
เอาแสดงว่าเขาตั้งทุกวันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ก็ ไม่รู้ครับทุกทีไม่ตั้งนะครับ
อ๋อ
ผมก็วิ่งเส้นนั้นประจำครับ
แต่ที่พี่โดนเพิ่งโดนไปไม่กี่วันนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็โดนก่อนหน้าพี่ลงคลิปอะครับ
วันนึง
ครับผมโดนก่อนแล้วพี่ก็มาลงคลิปวันหลังครับ
อ๋อแสดงว่าโดนก่อนวันนั้นวันหนึ่ง
ครับ
จำหน้าได้เลยใช่ไหมที่ผมไปถ่ายหน้าเนี่ยจำหน้าได้เลยใช่ไหมว่าตำรวจชุดนี้
ก็เช่นเดียวกันนะครับ
<laughs> พี่ขับรถอะไรไปวันนั้นนะ
ผมขับรถรีโวไปส่งเหล็กครับ
อ๋อ
แต่ก็
ขนโครงเหล็กไปขนเหล็กไปอย่างนั้นเหรอ
ก็เหมือนรู้ ไอ้คันที่ ตาที่ไปถ่ายน่ะ ก็เป็นไอ้ กลุ่มเดียวกันหาของเก่ากับพวกผมนะครับ
อ๋อรถกระบะรับซื้อเศษเหล็กของเก่าเงี้ยเหรอ
ครับตาลุงจะแก่นะครับที่กำลังจะตรวจเยี่ยวนะ
<laughs> รู้จักแกด้วยเหรอ
รู้ครับ
อืม แล้ว
จะเป็นพ่อตาของไอ้พึ่งครับ
อ๋อใช่ใช่ผู้หญิงที่โทรหาพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม แล้วทีเนี้ยที่พี่โดนเนี่ยเขาให้พี่ไปตรวจฉี่หรือว่าทำอะไร
ก็ตรวจตรงกระถินปากกระถินนะครับ
ไอ้ตรงที่ลุงยืนเนี่ยนะ
ข้างล่างครับ
ข้างหลังข้างในอ่ะ
เป็นซอกไอ้ช่องน้ำไหลนะครับ
อ๋อ แล้วของลุงขึ้นเหรอทำไมเขาเรียกอ่ะ
สุ่มตรวจครับ
นั่นแหละของพี่มันขึ้นเหรอทำไมเขาถึงเรียก
ขึ้น ขึ้นครับ
ขึ้นเขาบอกไม่ผ่านเหรอ
ครับ พี่เอาชื่อผมไปด้วยเขาถ่ายรูปผมไว้อยู่
โอ้ แสดงว่ามันป้องกันตัวพวกนี้ใช่ไหม
ผมก็ถามผมว่ารถผมมีกล้องมีอะไรไหมผมก็บอกไม่มี
อืม
มันก็กดเบอร์กดที่อยู่ผมไว้ แล้วก็ถ่ายรูปผมอยู่หน้าโรงพักเอาผมไปโรงพักวัน เมื่อก่อนนะครับ
เอาไม่มันไม่ได้เอาตรงนั้นเหรอมันเอาไปเอาที่โรงพักเหรอ
เขาไม่เอาขึ้นไปในสภเขาไปจอด ให้ผมไปนั่งอยู่ข้างไอ้โรงพักครับ ตรงลานจอดรถ
ลานจอดรถด้านข้างอ่ะ
ครับ
แต่เขาไม่ได้เอาขึ้นโรงพักใช่ไหม
ไม่ได้เอาเข้าไปครับ เขาจะจับที่ดีนะครับ
แล้วเขาเอาพี่ไปทำอะไร
เขาว่าผม มีฉี่สีม่วงขึ้นสองขีด
เออ 2 ขีด2 ขีดนี่มันผ่านนะ
เฮ้ยมันขึ้นขีดนึงครับมีสารเสพติด
อ๋อขึ้นขีดเดียว
ครับผม
ครับ แล้วที่เขาพาพี่ไปโรงพักนี่เขาพาไปทำอะไรไปแจ้งข้อกล่าวหาหรือบันทึกจับกุมอะไร
เขาก็ ไม่ได้บันทึกครับ
เขาเอาพี่ไปนั่งรอเฉยๆเนี่ยนะ
ครับ
ตอนแรกเขาบอกพี่ว่ายังไงก่อนที่จะพาไปโรงพักอ่ะ
ผมก็บอก ช่วยผมหน่อยครับผมจะเอาเหล็กไปขายผมจะรีบไปรับลูกผมแต่สิ่งนี้ผลตรวจเยี่ยวมันขึ้นนะครับ
อืม
เขาก็เลยไม่ปล่อย
สรุปแล้วเขาเรียกมาเท่าไหร่ตอนแรกเลย
เขาเรียกว่า10,000ครับ
โอ้
ผมบอกผมไม่มี ผมบอกผม มีเหรียญอยู่100 กว่าบาทครับเหรียญ5เขาก็ค้นตัวค้นรถผม
ไอคนไหนคนจำหน้ามันได้ไหมที่อยู่ในไลฟ์สดผมมีไหม
ตัว เตี้ยๆครับ
หัว
ที่ปิดประตูลูกสาวพี่นะ
อ๋อไอ้หน้าที่อยู่บนโรงพักที่ปิดประตูอันนี้ลูกสาวผมอยู่บนโรงพักอะใช่ไหม
ที่ปิดประตูไม่ให้เข้านะครับ
อยู่บนโรงพักอ่ะชั้น 3อ่ะ
ครับ
อ๋อจำได้จำได้จำได้
ผมก็โทรหาพ่อตาแม่ยายเขาก็บอกไม่มีผมก็เปิดลำโพงเขาฟังนะครับ
เขาบังคับให้เปิดหรือว่าเราเปิดเอง
ผมเปิดให้เขาฟังครับผมบอกว่าผมไม่มี ผมก็บอกผมเสียบอยู่ผม ไอ้นี่มาผมเสียบแก๊สเอง น้องนำมาให้ดูผมเลยขอว่าสองสามคำผมก็บอกอย่างนี้ผมก็บอกตรงไปหมดครับ
เออเลยเข้าทางเขาเลย
ครับ
อืม แล้วสรุปได้มายังไงถึงได้ออกมาจากโรงพักได้อะ
ก็ทีแรกเขาขอหมดนี้เขาบอก จบเคลียร์เร็วก็จบเร็วเขาบอกเนี่ยครับก็เรียกกลับบ้านเร็ว ถ้าไม่มีก็ดำเนินคดีเขาบอกเนี่ยครับ
ไอคนที่ปิดประตูรัดลูกสาวผมนี่นะเป็นคนพูด
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
อีกคนนั่งหน้าตัวเตี้ยๆอยู่ซ้ายมือเบาะคนขับในไลฟ์สดนะครับ
ไอคนขับรถน่ะเหรอ
คนนั่งซ้ายเบาะซ้ายครับ
โหนางซ้ายนะผู้กองนะ
นั่นแหละครับ
โหนั่นผู้กองนะ
ก็สามดาวครับ
โอ้โห ระดับผู้กองคุยเองเลยเหรอ
ก็ผมก็นั่งคุยกับแกแกก็ถามทำอาชีพอะไรแกก็คุยดีครับ
อ๋อคุยดี
ครับ
<laughs> เราก็เลยอ่อนใจ
ผมก็ไม่อยากมีคดีครับผมก็
อืม
ลูกผมก็มีใครอยู่ด้วย
อืม
ผมก็อยากให้จบตรงนั้นนะครับ
อือฮึ แล้วไอ้
เขาก็
4,000นี่เขาลดให้เองหรือว่าเราขอต่อรอง
เขาลดให้ครับเขาบอกว่าสงสารผมก็บอก แฟนผมก็ตาย สงกรานต์นี่ผมจะไปทำบุญ100 วันให้เมียผมก็บอกตามตรงครับผมก็เอารูปให้ดู
อืม
รถคว่ำรถอะไร ผมก็ไม่ได้อันนี้หรอก
ผู้กองก็เลยบอกว่า4,000จบเลย
เขาบอก เออกูสงสารมึงเมียมึงตายลูกก็อยู่กับมึง ตั้งติดคุกไปก็ไม่มีใครอยู่กับลูก
อ๋อ
เขาก็บอกเขาก็พูดดีครับ
ครับ
เขาเลยให้ผมโทรหาหลาน เอาเหล็กที่อยู่หลังรถนะไปขาย
อืม
ขายแล้วผมก็ไปจ่ายเขา ผมก็ออกมานะครับ
อ๋อให้โอกาสเอาเหล็กไปขายก่อนเหรอ
ครับ ก็ผมไม่มีตังค์สักบาทนับไป
ตอนเอาเหล็กไปขายนี่เขาให้คนนั่งรถไปกับเราไหมหรือว่าเขาปล่อยให้เราไปเอง
ผมโทรหาไอ้หลานเมียครับ อยู่คลองห้า
อืม
ให้มาเอารถที่หน้าโรงพักกลับไปขายที่ร้านเหล็กครับ
อ๋อแต่ตัวเราเนี่ย
แล้วก็ขายเสร็จก็เอาตังค์ไปเคลียร์แต่ตัวผมอยู่โน่นครับ
ยังอยู่กับผู้กองอยู่ยังนั่งอยู่ผู้กองอยู่
ก็นั่งคุยกับแกจนหลานมานะครับ
หลานมานี่คือเอารถไปขายเหล็กมาแล้ว
แกก็ ครับ
อ๋อ
แกก็บอก อย่าหาทำดื้อทีหลังอันนี้ให้โอกาสแกบอกเนี่ยครับ
อืมเหมือนมีน้ำใจเลยเนาะ
ก็ทำนองนั้นครับตำรวจก็ พูดอย่างนั้นทุกคนนะครับ
นี่จำหน้าผู้กองได้เลยเหรอว่าเป็นผู้กองคนเนี้ย
ก็แกถอดยศถอดอะไรตอนไปนั่งอยู่นั่น
แกชอบถอดหมวกแกไม่ชอบใส่แมสใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เออ
ที่เตี้ยผมติดเกียนเลยครับผมก็ขาวเนี่ย
เออ ผมขาวๆเออมีคนเดียวแหละผู้กองนั่นแหละ
ครับ
อืมชื่อแกน่าจะเป็นผู้กองสุมิตรนะผมจำได้เมื่อวานนี้ผมอ่านชื่อแกอยู่
ไม่รู้ผมก็
ตัวท้วมๆเตี้ยๆหัวขาวๆมีคนเดียวอ่ะใช่ไหม
นี่ครับ ครับตัดผมรองทรง
เออ <laughs> แล้วเมื่อก่อนเนี้ยที่ว่าขี่ผ่านบ่อยๆนี่ไม่เคยโดนตรวจบ้างเลยเหรอ
ไม่มีนะครับ
อ๋อเพิ่งมาเจอเมื่อวานก่อนที่ผมจะลงอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้เจอแล้วก็เจอแจ็คพอตเลยเนาะ
ก็ผมคันสุดท้ายพอดี
เอาก่อนหน้านั้นมีไหมมีคนโดนก่อนเราอยู่ไหม
มีครับ
แล้ว
เขาก็เคลียร์อยู่ในนั้นหมดเลย
เคลียร์อยู่ที่ไอ้ตรงที่ตัวทีอ่ะ
ก็ตรงที่พี่บอกเคลียร์ที่โต๊ะเนี่ยที่พี่ไลฟ์สด
ไอ้โซ่วางถ้วยฉี่อะนะ
ครับ
โอ้โห ดูทรงแล้ววันนั้นแกน่าจะได้เยอะไหมผู้กองเนี่ย
ไม่รู้ผม วันนั้นฝนจะตกด้วยเขาเลิกด่านผมไปเจอคันสุดท้ายพอดี
ดวงซวยไป
ก็เปิดค้นรถผมนึกว่าฝนตกนะครับ
อ๋อฝนตกนี่ยังไม่หยุดอีกยังจะเอาอีก
เขาก็บอกฝนตกแล้วไปคุยที่โรงพัก เขาก็ปิดประตูขึ้นมานั่งคู่กับผม ก็ผมก็ขับรถมา
อือฮึ อ๋ออัน
ผมก็
วันนั้นนี่คือไปคนเดียวใช่ไหมไม่มีใครไปด้วยเหรอ
ไม่มีครับว่าลุงกับหลานก็รื้อของรอผม
อืม
ไม่มีตังค์ซื้อข้าวด้วยเหมาของมาหมดเลยครับผมก็เลยต้องเอาเหล็กไปขาย
สรุปเหลือตังค์ไหมเอาเหล็กไปขาย
ไปก็ไปแจ็คพอตเลย
เอาเหล็กไปขายนี่เหลือตังค์ไหมจากที่จ่ายเขาไป4,000เนี่ย
ก็เหลือมา1,000 กว่าบาทครับ
โอ้ยังดี
ขายได้ 5,000 กว่า
ยังดียังได้เติมน้ำมันกลับบ้านอยู่
มันก็ไม่ไกลจากร้านเลยครับที่ผมอยู่
อืมโอ้ยตายตายตาย
ผมตั้งหลายปีแล้วครับตรงเนี้ย
ใช่เมื่อก่อนเนี้ยผมเคยลงไปครั้งนึงแต่ตอนนั้นอ่ะผมไลฟ์สดอยู่ในทางด่วนไง
แต่ก่อนเขาจะตั้งอยู่ใต้สะพาน
ใต้สะพานลอดทางด่วนใช่ไหม
ครับถ้าเลี้ยวมาก็เจอตรงนั้นเลยแต่ก่อนตั้งประจำ
เออ อ่า ตั้งส่วนใหญ่นี่ไม่มีอะไรนอกจากตรวจฉี่ใช่ไหม
ก็ใส่ข้างฝานะครับกับเสาสะพานเสาตอม่อทางด่วน
สงสัยตรงนั้นหญ้าตายหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวนานแล้วตั้ง โอ้หลายปีแล้ว ตั้งตรวจผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละครั้งแรก
อืม
แต่ก่อนก็ผ่านตลอดผ่านตลอดเสียด่านผมก็ผ่านตลอด
อืม เสีย4,000เอ้าถือว่ารอดตัวไป
พี่เอาผมชื่อผมไปลงด้วยครับ
โอ้ไม่มีเลย
ขอชื่อเล่นชื่ออะไรผม
เขาถ่ายไว้หมดเลยเหรอ
เขาถ่ายหมดขอบ้านเลขทงเลขที่ขอไอ้นี่ครับ
อืม
ตำรวจคนหนุ่มๆเลยนะ เขามาถ่ายผมรูปผมไว้แล้วก็ ขอที่อยู่ชื่อบ้านเลขที่
อืม โอ้แสดงว่าป้องกันสุดตัวสุดยอดเลยนะเนี่ย
ครับ เพราะก่อนผมจะออกมาเขาถามว่ารถพี่มีกล้องหน้ารถกล้องอะไรไหมผมก็บอกไม่มี กระจกส่องหลังผมก็หัก ผมก็บอกเนี่ยครับ
แสดงว่ากลัวมากระแวงมาก
ผมก็เอาโทรศัพท์ผมมาเช็คว่ามีส่งแชทส่งไลน์หาใครบ้างที่เป็นที่น่าสงสัยครับ
อืมไอผู้กองนี่เหรอหรือว่าไอหน้าขาว
ตำรวจหนุ่มๆสูงๆหน่อยครับหน้าสี
ๆอ๋อผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ ผมเห็นอยู่น่าจะอยู่ชุดเดียวกันนั่นแหละหนุ่มๆหน้าตี๋ๆมีอยู่คนเดียว
สูงประมาณ100เกือบ180นะ
มีอยู่คนเดียวหนุ่มๆหน้าตี๋ๆอ่ะ
ครับ
เป็นสิบโทสิบโท
ประมาณนี้ครับ
เออใช่ใช่ใช่มีอยู่คนหนึ่งชอบเอาไอ้ผ้าสีดำปิดหน้าใช่ไหมตอนที่อันนี้
ใช่ ใช่ครับ
เออปิดหน้าแค่จมูกให้เห็นลูกตาล่ะเออนั่นแหละ
ก็สองคนนั่นแหละมาค้นรถผม
อืม โอ้ ตายตายตาย เนี่ยแหละมันเป็นประเด็นที่ว่าทำไมพวกผมต้องลงไปดูเพราะว่าพวกเนี้ยเวลามันตรวจแล้วมันไม่ค่อยมีพยานหลักฐานไงมันก็จะเรียกเงินเขาไง เวลามันเจอพวกผมมันเลยเดือดร้อนไง
ตอนนี้ผมวันนี้ก็ไม่มีครับเงียบ
เออมันจะกล้าตั้งได้ไง
ผมก็ เจ้าเหล็กไปขายอีกรอบผมก็ไม่กล้าผมก็บอกเออเดี๋ยวรอหลังบ่าย 3ค่อยไป
อ๋อมันปกติแล้วมันจะตั้งเที่ยงเที่ยงบ่ายๆใช่ไหม
ใช่ครับวันนั้นผมไปเจอประมาณบ่าย 2
โอ้เขากำลังจะเลิกพอดีเลยซวยไปเหมือนกัน
ผมไปเจอคันสุดท้ายกำลังเก็บกลวยแล้ว
อืม
เขาเห็นฝนจะมาครับ
ขนาดเก็บกลวยยังจะเรียกอยู่เนาะไม่น่าเลย
มันมีรถ คันหนึ่งต๊อกไฟบอกผมอยู่กลับรถไม่ทัน
โอ้ยกลับทันเขาเอาสเกลดักพี่ไปแล้วถ้าพี่กลับรถน่ะสเกลวิ่งซัดวิ่งใส่เลยแหละ
ก็นั่นแหละครับ
อืม
รถ CBR จอดเต็มอยู่
น่านั่นแหละนั่นแหละเทคนิคเขา
มันมี กลวยเข้ามามันเหลือสองเลนสวนนะครับ
ครับ โอ้
ผมก็เลยว่านึกว่าเขาตั้งด่านตรวจไอ้พวกล้อยื่นล้ออะไรผมก็เลย นี่ทุกทีไม่มีตรวจเยี่ยว
โอ้แต่ตรงนี้คนแจ้งผมบ่อยนะว่ามีการตรวจเยี่ยวเมื่อก่อนเนี้ยแล้วหลังๆมันหายไปพักนึงเลยอ่ะแล้วเพิ่งกลับมาใหม่เนี่ย
หายไปหลายปีแล้วครับ
อืม หายไปตั้งแต่ผม
ผมเพิ่งมาเจอเนี่ย
หายไปตั้งแต่ผมลงถ่ายข้างมอเตอร์เวย์เมื่อก่อนเนี่ยหายไปตั้งแต่นั่นแหละ แล้วเพิ่งมาเจอเนี่ย
กูหายไปนานแล้วช่วงตั้งแต่ไอ้ตาไอ้เกรียงไกรไทยอ่อน กำลัง ไปเล่นใหม่ๆนะครับ
อืม
แต่ก่อนเขาจะตั้งตรงใต้ ทางด่วนนะครับ
อ่าใต้
ตรงร่ม
โอ้ลมทั้งวันบรรยากาศดีแถวนั้นไม่มีกล้องไม่มีบ้านคนสบายเลย
ครับ ใช่ครับเขาตั้งนั้นเนี่ยประจำ
อืม
จันทร์พุธศุกร์มั้งตั้ง ถ้าจำได้ประมาณเนี้ย
จันทร์ โอ้ยแล้ววันนั้นไอ้วันนั้นน่ะจ่ายสดเหรอไม่ได้โอนใช่ไหม
ไม่ได้โอนครับ
อ๋อเพราะเราไปขายเหล็กเงินสดมาเขาจ่ายเงินสดมา
ใช่ครับ
โอ้
ผมมานั่งดูโทรศัพท์มันผม ตอนนี้พ่อตายครึ่งอยู่ว่ะผมจำรถลูกชายแกได้ดีแม็กคันขาวที่มีหม้อน้ำอยู่หลังรถ
ใช่มีหม้อน้ำอยู่หลังรถอ่ะ
ครับ
แล้ว
ผมก็เลยโทรไปหาน้องมันน้องบอกเพิ่งโดนเมื่อตอนบ่าย ผมก็เลยบอกเออกูก็โดนผมบอกเนี่ย ผมนั่งดูพี่ไลฟ์สดเมื่อวานเนี่ย
ไม่ใช่โดน ไม่ใช่โดนธรรมดาโดนไป4,000 อ่ะไม่เป็นไรถือว่าอะไรนะทำบุญทำทานไปเนาะ
ครับ
จริงๆแล้ว
อะไรผมก็ไปโน่นหมดเนี่ยเผาของเลย
จริงๆแล้วใส่ชุดตำรวจนี่ไม่น่ามา
เข้าเนื้อด้วย
เออมันต้องเข้าเนื้ออยู่แล้วแหละเราลงทุนอ่ะมันไม่ได้กำไรเยอะขนาดนั้น
ลุงบอกว่า
ที่มองว่ายังไงไอ้ตำรวจมาหากินกับฉี่เนี่ยความรู้สึกพี่อ่ะผมถามความรู้สึกพี่คนที่โดนหน่อย
ผมก็ไม่พอใจครับ
เนาะมันไม่
แต่ในเมื่อผมผิดผมก็ไอ้นี่ครับ
แต่จริงๆแล้วมันไม่สมศักดิ์ศรีเนาะเอาชุดข้าราชการมาหากินกับฉี่เนาะ
โอ้เจอหลายที่อยู่ครับ
โอ้มันเป็นโรคระบาดไปแล้วสังคมไทยทุกวันเนี้ย
บางทีมาสองคนก็จับผมตรวจก็มี
ขี่ CBR มาไล่ตรวจเลยอ่ะ
ครับ
โอ้ อันนี้สภ.ไหนสภ.เดียวกันป่ะเนี่ย
ตอนนั้นของคันยาวะ
อ๋อ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอของธัญญะนี่มีแต่ตั้งด่านตรวจฉี่อย่างเดียวใช่ไหม
ธัญญะเพิ่งเจอครับ
ธัญญะเพิ่งเจอก็แจ็คพอตเลย
แล้วก็มีทางกับบุรีรัมย์อีกที่หนึ่ง อันนั้นก็ไปตรวจในร้านคาราโอเกะเก่า
ทางกลับบุรีรัมย์
ครับแถวหนองบุญมาก
อ๋อหนองบุญมาก
ครับ
เคยได้ยินคำลืออยู่เหมือนกัน
อันนั้นก็เห็นเขาไลฟ์สดก็เงียบไปพักหนึ่งเริ่มมาอีกแล้ว
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าพวกเรานำเสนอความจริงพวกนี้มันก็จะหลบให้มันเรื่องเงียบก่อนแล้วมันก็จะกลับมาตั้งใหม่
ก็ลุงผมกลับบ้านยังเจอเลยครับนั่งหลังมา
นั่งท้ายกระบะ
ครับนั่งท้ายกระบะจะกลับบุรีรัมย์
มันยังเรียกลงไปตรวจอยู่เหรอ
ตรวจทั้งคันถ้ามีพวก วัยรุ่นเต็มรถหน่อยมันก็เรียกตรวจ ถ้ามีผู้หญิงมีเอ็นไม่ค่อยตรวจ
ลุงนี่อายุเท่าไหร่ลุงที่ว่าโดนเรียกตรวจเนี่ยอายุเท่าไหร่
จะ50แล้วครับ
อ๋อ50โอ้เนี่ยไม่แปลกหรอกขนาดลุงเมื่อวานนี้แก60กว่าแล้วก็ยังโดนเลย
โอ้แต่นั่นตรวจเจอแต่เหล้าขาว
ก็ใช่ไงแกยังยืนงงอยู่เลยอ่ะถือถ้วยฉี่ยืนงงอยู่หน้าตำรวจอยู่เลย
ตรวจเยี่ยวไม่เจอแล้วครับเจอแต่แอลกอฮอล์ละแกน่ะ
โอ้ โอเคโอเคถ้าเจอมันตั้งด่านตรวจฉี่ที่ไหนก็อย่าลืมทักมาบอกผมเลย
โอ้มีหลายที่ครับ
ไม่เฉพาะสภ.ธัญญะเนี่ยเวลาเจออ่ะ
น่าจะเงียบอีกนานนะครับ
ไม่เห็นพอดี FC บอกว่ามันจะไปตั้งตรงไอ้เลียบ มอเตอร์เวย์ไอ้ฝั่งตรงข้ามน่ะแล้วก็ที่มันมีกองขยะนะเคยผ่านไหม
กองขยะ ก็ฝั่งทางผมอยู่นะครับ
เออนั่นแหละเขาบอกว่ามันชอบไปตั้งตรงนั้นน่ะมืดๆอ่ะ
ก็มีครับ ว่าจับพวกขี่มอเตอร์ไซค์ พวกสวด พวกไอ้หาตกปลาตกนั่น แต่ข้ามฝั่งนั้นเป็นของคูคตเด้อ
ของคูคต แล้วพวกนี้มันไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ครับ ถ้าข้ามฝั่งคลองอะ มันจะเป็นของคูคต
อ๋อ เออ เอาเป็นว่าถ้าเจอมันตั้งด่านตรวจฉี่ที่ไหนอะ แจ้งให้ผมหน่อยนะ ผมจะไปเก็บหลักฐาน
ได้ครับ
โทรมาเบอร์นี้แหละ โทรมาเลย ไม่ต้องอะไรมาก บอกว่าพี่แจ็คมันตั้งตรงนั้นตรงนี้ บอกพิกัดมา เดี๋ยวผมไปเก็บหลักฐานเอง
ครับ ครับ
นะ ช่วยๆ กัน โอเคพี่ ขอบคุณมาก
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ